วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าใครคือนักสนุกเกอร์ 5 คนโปรดที่สตีเฟน เฮนรีตำนานแชมป์โลกจัดสมัย ชอบดูมากที่สุด อันนี้มาจากบทสัมภาษณ์ของเขาเองเลยนะฮะ มาลองดูกันว่ามีใครบ้างแล้วทำไมเขาถึงชอบ
น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าเฮนรี่เองเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องความเป๊ะความแน่นอนมากๆ การที่เขาเลือกผู้เล่นกลุ่มนี้มา ก็น่าจะบอกอะไรเราได้เยอะเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับมุมมองของเขาต่อเกมสนุกเกอร์ยุคนี้
ใช่เลยครับ คนแรกนี่เปิดมาก็เซอร์ไพรส์นิด ๆ แต่เราก็ภูมิใจนะ คือ F1 เทพไชยาอุ่นหนูของไทยเรานี่เองครับ
โอ้โห F1 เหรอคะ
ใช่ครับ เฮนรี่บอกว่าพรสวรรค์นี่เหลือเชื่อเลย เขาเล่าว่าเคยโดน F เนี่ยชนะไป 6-1 เลยนะ ในรอบคัดเลือก UK Championship
โห 6-1
แล้วแมตช์นั้น F ทำไปตั้ง 5 Century Break เนี่ย
5 Century ในแมตช์เดียว
ใช่ครับ แล้วแต่ละเบรกเนี่ยใช้เวลาแบบไม่เกิน 7-8 นาทีเอง
โอ้โห เร็วมาก เร็วมากๆเลยนะคะนั่น
เร็วสุดๆครับ เฮนรี่บอกว่าเวลา F4 มานี่คือแบบบุกแหลกไม่มียั้งเลย
สไตล์แบบนี้นี่คือมันต้องอาศัยทั้งความแม่นทั้งความมั่นใจสูงมากๆเลยนะคะ เป็นสไตล์ที่แบบดึงดูดคนดูจริงๆค่ะ น่าตื่นเต้น
แน่นอนครับ มาถึงคนที่สอง คนนี้ถ้าไม่มีชื่อนี่สิแปลก รอนนี่ โอโซลิแวนครับ
อันนี้คาดเดาได้ค่ะ
เฮนรี่ถึงกับพูดเลยนะว่า ถ้าไม่ชอบดูรอนนี่เล่นก็คงไม่ชอบสนุกเกอร์แล้วล่ะ
โห พูดแรงเหมือนกันนะคะเนี่ย
แรงแต่จริงครับ เขาบอกว่าถ้ามีทัวร์นาเมนต์ไหนรอนนี่ลงแข่ง แล้วเขาได้พากย์นะ เขาจะลุ้นเลย ขอให้ได้พากย์แมตช์รอนนี่
การยอมรับจากคู่ปรับตลอดกาลแบบนี้มันก็ยิ่งตอกย้ำนะคะว่ารอนนี่เขามีอะไรพิเศษจริงๆ ไม่ใช่แค่ฝีมือ แต่เป็นเสน่ห์โดยรวมที่มีต่อกีฬานี้เลย
ถูกต้องครับ คนต่อไปเฮนรี่บอกว่าเหมือนเป็นภาพสะท้อนของรอนนี่เลย
อืม ใครคะ
แจ็ค ลิซอฟกี้ครับ แจ็คพอต
อ๋อ แจ็คลิซอฟสกี้
เฮนรี่ชมว่าดูสวยงามมากเวลาเล่น โดยเฉพาะวิธีแทงลูกที่แบบว่าดูมีพลังแต่ไม่ต้องเค้น หรือที่เขาเรียกว่า effortless power นะครับ
ค่ะ ค่ะ เข้าใจค่ะ
แล้วก็พรสวรรค์นี่แบบล้นเหลือจริง
คำว่า effortless power นี่น่าสนใจนะคะ การที่คนอย่างเฮนรี่ซึ่งแบบเน้นความเป๊ะทุกอย่าง มาชื่นชมสไตล์ที่ดูธรรมชาติ ลื่นไหลแบบนี้ มันอาจจะบอกได้ว่าเขาก็เห็นคุณค่าของพรสวรรค์ดิบๆ เหมือนกันนะคะ
ๆ ใช่ครับ น่าคิดนะฮะ ต่อไปอีกคนที่เฮนรี่พูดถึงคือจัดทรัมป์ครับ
อ่า DS
เขาบอกสั้นๆเลยว่า ดูเหลือเชื่อมาก
เหลือเชื่อ
ใช่ครับ คือทรัมป์เล่นช็อตที่คนอื่นแบบคิดไม่ถึงว่าจะเล่นได้
อืม
แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ในการเล่นลูกพวกนั้นออกมาจริง
ประเด็นเรื่องความคิดสร้างสรรค์นี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันทำให้เห็นว่าสนุกเกอร์ระดับท็อปเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องความแม่นหรือว่าแท็กติกอย่างเดียวแล้ว แต่จินตนาการหรือความกล้าที่จะเล่นอะไรใหม่ๆ ก็สำคัญมากๆเหมือนกัน
ๆ ใช่เลยครับ และคนสุดท้ายคนนี้ก็เป็นตำนานเหมือนกัน จิมมี่ไวท์ครับ
The Whirlwind
ถูกต้องครับ เฮนรี่เล่าว่าไวท์คือฮีโร่ของเขาเลยนะ
อืม
ตอนที่เขาเริ่มเล่นใหม่ๆนะ
จริงเหรอคะ
จริงครับ ถึงขนาดอัดวิดีโอแมตช์ของไวท์มานั่งดู แล้วพยายามจะเลียนแบบช็อตต่างๆ
โอ้โห
เขาบอกว่านั่นแหละคือจุดที่ทำให้เขารักสนุกเกอร์เลย แล้วก็บอกว่าไวท์เนี่ยเร็วที่สุด แล้วก็สไตล์การเล่นนี่ล้ำหน้ากว่ายุคสมัยมากๆ
การที่เขาเป็นแรงบันดาลใจโดยตรงกับแชมป์โลกเจ็ดสมัยอย่างเฮนรี่ได้นี่ มันก็บ่งบอกถึงอิทธิพลที่ยิ่งใหญ่ของจิมมี่ไวท์จริง ๆ นะคะ ถึงแม้เขาจะไม่เคยได้แชมป์โลก แต่สไตล์การเล่นที่เร็วบุกแหลกของเขานี่มันปฏิวัติวงการในยุคนั้นเลย
ใช่ครับ สรุปแล้วนะครับ 5 คนที่เฮนรี่เลือกมานี่ก็มีความหลากหลายนะ ตั้งแต่ความเร็วของ F1 อัจฉริยะอย่างรอนนี่ ความสวยงามของลิซอฟสกี้ ความคิดสร้างสรรค์ของทรัมป์ไปจนถึงแรงบันดาลใจที่ล้ำยุคแบบจิมมี่ไวท์
แต่ถ้าลองสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ตามธรรมชาติค่อนข้างสูง แล้วก็เน้นเกมบุกเป็นหลักเลย มันก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในมุมมองของเฮนรี่เองที่เป็นสุดยอดเรื่องการวางแผน ความแน่นอนเนี่ย อะไรคือเสน่ห์จริง ๆ ของสนุกเกอร์ที่เขามองเห็นในผู้เล่นกลุ่มนี้ และมันบอกอะไรเกี่ยวกับวิวัฒนาการของกีฬาที่เขาเองก็เป็นส่วนสำคัญมากๆคนหนึ่งค่ะ
สนุกเกอร์ สตอรี่ ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่าน และขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนช่องเราด้วยการสมัครเป็นสมาชิกรายเดือน เดือนละ 20 บาท เมื่อสมัครเป็นสมาชิกแล้ว สิทธิที่ท่านจะได้รับดังนี้ 1. ป้ายผู้สนับสนุน 2. การอัปเดตรูปภาพและสถานะ 3. การกล่าวถึง 4. การตอบกลับความคิดเห็นของสมาชิกก่อนของผู้อื่น ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ